สวัสดีนะครับผมสวัสดีทุกท่านที่กำลังเข้ามารับชมคลิปอยู่ที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรของเรานะครับ กราบขอบพระคุณทุกท่านที่กดไลค์ให้เราเนาะ F สินค้าไปนะครับผมแล้วก็กดแชร์กด Subscribe นะ และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับผมและกราบขอบคุณผู้อุปการะทุกท่านนะ ที่ F กล้วยไม้เราไปปลูกนะครับผมยังไงส่งรูปสวยๆมาฝากกันบ้าง หรืออันไหนที่มันตายมันแย่ส่งมาบอกผมนะ ถ้าเคลมได้ผมเคลมถ้ามีสินค้านะครับผม วันนี้ผมจะพามาอีกอย่างหนึ่งเลยผมกราบขอบคุณทุกท่านที่ทักทายเข้ามานะครับผมถามไถ่ถึงน้องหมากันนะครับผมน้องหมาผมยังหาไม่เจอเนาะเราก็ยังพยายามอยู่ที่จะหาเขานะครับผมกราบขอบพระคุณมากๆครับผมแต่ทำงานก็ต้องทำไปต่อเพราะต้องเลี้ยงอีก15ตัวนะครับผม โอเคครับ ตัดมาพาสที่วัสดุปลูกกล้วยไม้เลย สำหรับวันนี้ใครที่กำลังหาและมองหาวัสดุปลูกกล้วยไม้ที่เหมือนจะหาง่าย แต่ก็ไม่มีขายแน่นอนในท้องตลาด นะฮะ ลำดับแรกเลยผมพามาชมแบบนี้เลยกาบมะพร้าวสับ นะครับ กาบมะพร้าวฉีก อันนี้ฉีกออกมาจากแบบนี้นะครับผมเราจะฉีกออกมาจากแบบนี้นะ ฉีกออกมาจากแบบนี้นะ ทำไมถามว่าต้องใช้วัสดุปลูกในการเป็นกาบมะพร้าวสับแบบฉีกแบบนี้นะครับผมถ้าฉีกแบบนี้นะ สมมุติว่าเราฉีกออกมาเสร็จแล้วใช่ไหม เราก็จะเอามาแปะแบบเนี้ย แปะกับต้นไม้แบบนี้แล้วก็เอากล้วยไม้ลงไปปลูกเลยนะครับผมมัดกล้วยไม้ลงไปปลูกเลย เขาจะช่วยอุ้มน้ำได้ดีกว่านะครับผมที่เราปลูกแบบเปลือยๆแบบนี้ในกล้วยไม้เลยนะ ตรงนี้ก็จะเป็นการช่วย support แล้วก็ protect น้องให้น้องเติบโตเร็วนะครับผมมีความชุ่มชื้น สมมุติว่าเราออกไปไหนนานๆเราก็รดชุ่มๆหน่อยเนาะเขาจะได้ดูดน้ำไว้นาน ก็เอาไปแปะอย่างนี้เลยนะ แบบนี้ผมเอาให้ดูนะครับผม ถ่ายคนเดียวครับวันนี้ไม่ทำให้ดูไม่ได้นะ ต้องขอโทษด้วยนะครับผมถ้าพูดจาเร็วไปต้องขอโทษด้วยนะครับผม อันนี้เลยฉีกเราฉีกออกมาแบบนี้เป็น1ลังเบียร์1ลังเบียร์แบบนี้น้ำหนักประมาณ1กิโลก็ฉีกยากเหมือนกันครับเพราะค่อนข้างแข็ง ผมไปประมาณ1กิโล2ขีดเนาะพร้อมลังเบียร์แบบนี้1ลังเบียร์แบบนี้ผมขาย300บาทนะครับผมค่าส่งฟรีนะ1ลังเบียร์แบบนี้ก็ปลูกได้เยอะเหมือนกัน1กิโลฮะเพราะว่ากาบมะพร้าวมันค่อนข้างเบานะ สำหรับใครสนใจ add ไลน์โทรมาที่เบอร์ 0959418988 ได้เลย กาบมะพร้าวฉีกแบบนี้1ลังเบียร์ผมขาย300บาทส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่ม เขาจะช่วยอุ้มน้ำได้ดีนะครับผมและแบบนี้แบบฉีกแบบนี้ไม่มีใครฉีกให้คุณแน่นอนตามร้านขายร้านค้าต่างๆนะครับผม แบบสับแบบนี้นะครับผมกาบมะพร้าวสับแบบนี้คุณสามารถเอาไปลงกระถางได้เลยนะลูกค้าสามารถเอาไปลงกระถางปลูกได้เลยนะครับผมตรงนี้ไม่ต้องไปเสียเวลาหา ส่งถึงบ้านทันทีแกะออกมาเป็นวัสดุปลูกได้เลยตัวนี้อยู่ที่1ลังเบียร์นะครับผม1ลังเบียร์ตัวนี้ อยู่ที่ประมาณเกือบ 2 กิโลเดี๋ยวผมจะยัดให้ไปประมาณ 2 กิโลเลย 2 กิโลนะครับผมอันนี้ 1 กิโลอันนี้ 2 กิโล2 กิโลอันนี้ 1 ลังเบียร์แบบนี้ผมจะยัดให้ไปเลย 2 กิโลเนาะพร้อมส่งผมก็ขาย 300 บาทเหมือนกัน ส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่ม แอดไลน์โทรมา 0959418988 นะครับผมสำหรับมี 2 ตัวนี้ใครที่เอาไปปลูกแบบนี้ แปะแบบนี้ก็ใช้ตัวนี้นะครับผมหรือใครที่ใช้แบบกระถางก็ให้ใช้ปลูกแบบนี้เอาแบบนี้ลง จะให้ดีเราต้องบวกนะครับผมบวกให้ไปเนาะ บวกเข้าไปให้เขาเป็นแพลตินัมเลยตรงนี้ ก็คือเปลือกสนนะครับผมเปลือกสนตัวนี้เราขายอยู่ที่ 1 กิโลเปลือกสนเป็นเปลือกสนนำเข้านะครับผม เปลือกสนคล้ายๆเขาใช้เป็นอาหารเสริมให้เขาเติบโตได้ดีครับผมบางครั้งเราไม่อยากใช้เคมีกับกล้วยไม้ เราก็ใช้ตัวนี้เข้าไปนะครับผมใส่กระถางลงไปแบบนี้ได้เลยนะครับผมเราก็ใส่ลงไปในกระถางโปะแบบนี้เหมือนถ่านหินได้เลยนะ ใส่กระถางแบบนี้ได้เลย ใส่ลงไปเลยนะฮะใส่ลงไปเลยแบบนี้ได้เลยเนาะสำหรับเปลือกสนนะครับ เปลือกสนเราขาย 1 กิโล 1 กิโลอยู่ที่100 บาท ผมขาย 1 เซตอย่างต่ำเลยเปลือกสน 5 กิโล 5 กิโล 500 ขอค่าส่ง 80 เก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มสำหรับเปลือกสนนะ 580 บาทนะครับผม เปลือกสนก็จะมีแบบนี้อีก เปลือกสนที่เป็นแบบนี้เหมือนที่ผมทำไปคลิปไปเมื่อเช้านี้เลยชิ้นละ 25 บาท 1 เซต 12 ชิ้นใหญ่แถม 2 ชิ้นเล็กก็อยู่ที่ 300 บาท ค่าส่ง 80 เป็น 380 บาท ส่งฟรี ส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มแบบนี้ไปได้เลยนะ สำหรับไม้อีกหนึ่งชนิดที่คุณลูกค้านะคะ ที่คุณลูกค้าควรมีเอาไว้ปลูกกล้วยไม้ มันจะทนกับเปลือกสนหน่อยนิดนึงนะครับผมคือ เปลือก ต้นมะขามต้นมะขามแบบนี้ผมก็จะหั่นเป็นท่อนแบบนี้นะผมยังไม่เจาะ ต้นมะขามแบบนี้นะครับผมเอาไปปลูกกล้วยไม้ได้เหมือนกันเดี๋ยวผมก็เจาะรูให้เหมือนแบบนี้นะครับผมต้นมะขามแบบนี้นะครับผมกล้วยไม้จะเกาะได้ดี เพราะว่ากล้วยไม้เขาจะชอบพวก สารอาหารที่มีในต้นมะขามต้นสนนะครับผมแบบนี้เป็นชิ้นๆแบบนี้นะครับผมก็ใหญ่พอสมควรอ่ะใหญ่เป็นเท่าฝ่ามือผมอ่ะเนาะก็เท่าเปลือกสนเลย ผมก็ขายชิ้นละ 25 บาทเดี๋ยวผมเจาะรูเจาะลวดไปให้ด้วยนะครับผมชิ้นละ 25 บาท ขายเหมือนกันกับเปลือกสนแบบนี้ที่เป็นแบบเกาะ ชิ้นละ 25 บาท 1 เซต10 12 ชิ้นนะคะมะขามไม่ได้แถมเนาะเพราะมะขามหายากนะคะ1เซต12 ชิ้น 300 ขอค่าส่ง 80 เก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มนะ สนใจทักแชทแอดไลน์มาได้เลยที่เบอร์ 0959418988 สำหรับใครอยากได้วัสดุปลูกต่างๆ ก็จะมี ไม้มะขาม เปลือกสนนะฮะ แล้วก็เปลือกสนแบบสับ 1 กิโลได้เยอะครับ แล้วก็กาบมะพร้าวแบบสับ ลังละ 300 บาท 2 กิโลพร้อมส่งนะครับ แล้วก็ กาบมะพร้าวแบบฉีกนะฮะเอาไปหุ้มต้นไม้ก็ใช้ตัวนี้มันจะหุ้มได้ดีนะครับผมและช่วยอุ้มน้ำและให้กล้วยไม้เรารากเดินเร็วเติบโตเร็วนะครับผมแบบนี้ลังหนึ่ง1 กิโล2ขีดพร้อมลังนะครับผมส่งไป300 บาทส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่ม หรือใครอยากได้แบบนี้เอาไปโอบต้นไม้นะ เอาไปโอบต้นไม้ แบบตะกร้าแบบนี้แบบเข่งแบบนี้อ่ะผมชั่งให้ดูว่าได้เท่าไหร่ อันนี้แห้งมากแล้วนะฮะ เขาจะอยู่ที่น้ำหนักประมาณ 3 กิโลนะ 3 กิโลตัวนี้ผมคิด 350 บาท พร้อมส่งนะครับผมสำหรับใครอยากได้แบบที่ยังไม่ฉีกนะครับผมแคปหน้าจอแล้วส่งให้ผมดูได้เลยนะครับผมใครอยากได้แบบไหน 350 บาท หรือใครอยากได้แบบสับเป็นกระสอบเลย กระสอบใหญ่ครับ แบบนี้ มะพร้าวสับแบบกระสอบ กระสอบใหญ่แบบนี้ผมคิด 550 บาท พร้อมส่งเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มค่าส่งผมก็100กว่าบาทแล้วนะ อันนี้ผมบอกก่อน ส่งถึงบ้านคุณได้เลยใครอยากได้แบบกระสอบแบบนี้ กระสอบใหญ่แบบนี้ 550 บาท กาบมะพร้าวสับแบบนี้นะครับผม กาบมะพร้าวสับแบบนี้ใส่กระถางได้เลย หรือเอาไปปลูกต้นไม้ชนิดอื่นก็ได้ ถ้าคุณไม่มีเวลาไปร้านค้า ร้านขาย ปลีกต้นไม้กล้วยไม้แถวบ้าน คุณสั่งจากผมได้เลย ผมส่งถึงบ้าน กาบมะพร้าวสับแบบนี้ผมขายกระสอบใหญ่นะ กระสอบใหญ่แบบนี้ 1 กระสอบนะครับ1กระสอบแบบนี้โอ้โหหนักหนักมาก เดี๋ยวผมชั่งให้ดู 1กระสอบแบบนี้อยู่ที่ประมาณนะครับผมประมาณ 12 กิโลนะครับผมแบบนี้เลย 1 กระสอบแบบนี้ ผมคิด 550 บาทส่งฟรี เก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มนะสำหรับกระสอบใหญ่แบบนี้นะครับผม แบบเข่งแบบนี้ใครอยากได้เอาไปโอบต้นไม้นะ เข่งหนึ่งก็อยู่ที่ประมาณ 3 กิโลผมคิด 350 บาท ส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มสำหรับใครที่อยากได้แบบสำเร็จไปแล้วไม่ต้องไปเสียเวลานั่งฉีกเลย ตัวนี้เลยครับผมกาบมะพร้าวสับแบบฉีกตัวนี้1ลังเบียร์นะฮะ1ลังเบียร์เดี๋ยวผมชั่งให้ดูอีกรอบ ผมจะให้ไปอยู่ที่ประมาณ 1 กิโลกว่านะฮะ1กิโลกว่าแบบยัดยัดพูนๆแบบนี้นะครับผมพร้อมส่งอยู่ที่ 300 ส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มนะครับผมหรือใครอยากได้แบบย่อมๆแบบกาบมะพร้าวสับแบบนี้ 2 กิโลนะครับผม2 กิโล1ลังเบียร์พร้อมส่ง 300 บาท ส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่ม อยากได้อาหารเสริมให้กล้วยไม้ก็หันมาทางนี้เลยเนาะสำหรับเปลือกสนเปลือกสนนะครับผม1กิโล100นะครับผมขาย 1 เซต5กิโล500 ขอค่าส่ง 80 ปลายทางเป็น 580 บาท ส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มนะครับ สำหรับ ไม้มะขามที่เป็นแขวนนะฮะหรือเปลือกสนที่เป็นแขวนแบบนี้เราขายราคาเหมือนกันคือ 12 ชิ้น 1 เซต 12 ชิ้น 300 ขอค่าส่ง 80 เพราะน้องมีน้ำหนักนิดนึง ขอค่าส่ง 80 เก็บปลายทางไม่บวกเพิ่ม ไม่ว่าจะเป็นเปลือกสนที่มีสารอาหารที่ธาตุ ธาตุอาหารที่กล้วยไม้หรือต้นไม้ต้องการ หรือเป็นต้นมะขามนะครับผมต้นมะขามที่ถูกหั่นแบบนี้เป็นเขียงความหนาหนาค่ะหนาเดี๋ยวเราจะเจาะรูไปใส่ลวดสามขาไปให้ใครอยากได้ add ไลน์โทรมาได้เลยที่เบอร์ 0959418988 สำหรับวัสดุปลูกนะครับผมวัสดุปลูกกล้วยไม้ กระสอบใหญ่แบบนี้ 550 บาทส่งฟรีนะครับผมมีประมาณ 11-12 กิโลนะครับผมแบบนี้แบบตะกร้าใครอยากได้แบบนี้ไปโอบต้นไม้ หาซื้อก็ไม่ค่อยมีหรอกครับผมมันก็ร้านต้นไม้เขาจะไม่เอาไปขาย แบบนี้เป็นเข่งแบบนี้นะครับผมประมาณ 3 กิโลผมให้ในราคา 350 บาทส่งฟรี แบบฉีกแบบนี้ 1 กิโลกว่านะครับผมแบบฉีกแบบนี้เอาไปโอบติดกับแผงแบบนั้นได้เลยนะครับผมแบบนั้นนะ แล้วก็ <coughs> ในราคา 1 กิโลกว่า 300 บาทส่งฟรี แบบสับ 2 กิโล 1 ลังเบียร์ให้ในราคา 300 บาทส่งฟรีเก็บปลายทางเหมือนกันนะครับผมโอเคครับสำหรับใครที่สนใจนะครับผมได้กล้วยไม้ไปปลูกแล้วอยากหาวัสดุปลูกกล้วยไม้นะครับผมจัดแบบ combo set มาเลยก็ได้ ผมส่งให้สินค้ามีตลอดนะครับผมสำหรับวัสดุปลูกกล้วยไม้ต่างๆ นะสำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับผมสำหรับ ใครที่เข้ามารับชมกราบขอบพระคุณทุกท่านกราบขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมกดคนละแชร์ คนละไลค์นะครับผมกดติดตามให้เรานะ แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้เรานะครับผมกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับผมกราบขอบคุณทุกท่านครับสำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ